คำว่าจิต ในทางธรรมหมายถึง ตัวรู้ตัวคิดตัวรับรู้ทั้งหมด ในตัวเราไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นภายในที่คิดดีคิดชั่วรู้สุขรู้ทุกข์ ความหมายของจิต 1. ผู้รู้ ส่วนที่รับรู้โลกผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ 2. ผู้คิด ส่วนที่คิดปรุงแต่งความจำความรู้สึก 3. ผู้รับผลเป็นผู้รับทั้งสุขทุกข์สงบวุ่นวาย 4. ของละเอียดที่สุด ละเอียดกว่าอารมณ์ และละเอียดกว่าสมองทางกายภาพ 5. เปลี่ยนแปลงได้จิตอาจดีขึ้นสงบขึ้นเข้มแข็งขึ้นได้ด้วยการฝึก จิตมี3สถานะหลัก 1. จิตฟุ้งซ่านคิดเยอะกังวลไม่อยู่กับปัจจุบัน 2. จิตเศร้าหมองหนักใจอิจฉาโกรธเครียด 3. จิตผ่องใส สงบเบาสบายใจดีเมตตา เพราะชีวิตดีร้ายขึ้นอยู่กับจิต เป็นตัวกำหนด ถ้าจิตสงบความคิดดีการกระทำก็ดี ถ้าจิตวุ่นวายความทุกข์ก็เกิดง่าย คำว่าสติเป็นคำที่สำคัญมากในทางธรรมและการใช้ชีวิตประจำวัน ความหมายง่ายที่สุดคือการรู้ตัวในปัจจุบันขณะ ความหมายของสติ 1. การระลึกรู้ตัว รู้ว่าตอนนี้กำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกอะไรกำลังทำอะไร 2. การไม่เผลอไปกับอารมณ์ มีสติรู้ทันอารมณ์ ไม่มีสติถูกอารมณ์ลากไป 3. ผู้คุมจิต จิตคิดแต่สติเป็นคนคอยดู เมื่อมีสติจิตจะไม่หลงไหลคลั่งโกรธฟุ้งซ่านง่าย สติทำงานอย่างไร เกิดที่ใจไม่ใช่ที่สมอง เกิดขึ้นเมื่อเรารู้ทันความคิดความรู้สึก พอมีสติปัญญาจะตามมาเอง ตัวอย่างสติในชีวิตจริง โกรธขึ้นมารู้ทันว่าตอนนี้โกรธอยู่โกรธจะเบาลง เครียดกังวลรู้ว่าตอนนี้ใจไม่สบายใจเริ่มคลาย ทำงานรู้ว่ากำลังทำอะไรผิดพลาดน้อยลง คุยกับคนตั้งใจฟังความสัมพันธ์ดีขึ้น สติสมาธิ สติการรู้ตัว สมาธิความตั้งมั่นไม่ไหลตามอารมณ์ สติต้องมาก่อนสมาธิจึงจะเกิด สร้างสติแบบง่ายๆ 1. หายใจเข้าออกช้าๆแล้วรู้ว่ากำลังหายใจ 2. เดินแล้วรู้ว่าเท้ากำลังสัมผัสพื้น 3. เวลาคิดเยอะให้รู้ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ 4. เวลารู้สึกหนักใจให้รู้ว่ามีอารมณ์กำลังเกิด การฝึกจิตคือการทำให้จิตใจแข็งแรงสงบและควบคุมตัวเองได้ง่ายขึ้น ไม่ปล่อยให้ความคิด อารมณ์พาไปแบบอัตโนมัติ ต่อไปนี้เป็นวิธีฝึกจิตแบบเข้าใจง่ายและทำได้จริงทุกวัน 1. ฝึกจิตด้วยสติ เพราะสติคือพื้นฐานของการฝึกจิตทั้งหมด วิธีทำ หายใจเข้ารู้ว่าเข้า หายใจออกรู้ว่าออก ไม่ต้องบังคับลมหายใจแค่รู้ ทำ1-3 นาทีทุกชั่วโมงจิตจะเริ่มตั้งมั่นมากขึ้น 2. ฝึกจิตให้รู้ทันอารมณ์ อารมณ์เกิดขึ้นแต่เราฝึกให้ไม่ไหลตามมัน วิธีทำ เมื่อโกรธรู้ว่ากำลังโกรธ เมื่อเครียดรู้ว่ากำลังเครียด เมื่อเศร้ารู้ว่ากำลังเศร้า แค่รู้ทันอารมณ์จะลดกำลังลงทันที 3. ฝึกจิตด้วยการไม่ตอบสนองทันที ก่อนจะพูดตัดสินใจตอบโต้ ให้หยุด1 วินาทีแล้ว รู้ตัวก่อน ตรงนี้ทำให้จิตเข้มแข็งมาก เพราะเราเริ่มเป็นนายของอารมณ์ไม่ใช่ทาสของมัน 4. ฝึกจิตให้สงบด้วยการอยู่กับลมหายใจ ก่อนนอนหรือขณะรู้สึกวุ่นวายให้ทำแบบนี้ 1. หลับตา 2. หายใจเข้าออกลึกๆเบาๆ 3. รู้สึกถึงท้องพองยุบหรืออกขยับ 4. จิตจะเริ่มนิ่งเหมือนน้ำที่หยุดไหล ทำ5 นาทีจิตจะเปลี่ยนทันที 5. ฝึกจิตด้วยความเมตตา ใจที่เมตตาใจที่ผ่องใส วิธีฝึกง่ายๆ ท่องในใจเบาๆ ขอให้ฉันเป็นสุขขอให้คนอื่นเป็นสุข จะช่วยลดความโกรธอิจฉาฟุ้งซ่านได้มาก 6. ฝึกจิตให้มีพลังด้วยวินัยเล็กๆ ทำสิ่งง่ายๆให้สำเร็จทุกวันเช่น เก็บที่นอน เดิน 5 นาที อ่าน1 หน้า ทำงานเล็กๆให้จบ ทุกครั้งที่เราทำสำเร็จ จิตจะเชื่อว่าเราเป็นคนที่ทำได้ใจแข็งแรง แบบฝึกจิตเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้าในชีวิต 1. ฝึกจิตให้นิ่งก่อน ตั้งพลังจิต ก่อนทำทุกอย่างให้หายใจลึกๆ3 ครั้ง แล้วบอกตัวเองในใจว่า ตอนนี้ฉันกำลังเปิดรับสิ่งดีๆ จิตที่นิ่งพลังงานเปิดรับ จิตที่ฟุ้งพลังงานต้านออก 2. ตั้งเจตนาดี เจตนาแรงสั่งงานของพลังจิต พูดในใจเบาๆว่า วันนี้ขอให้ฉันเจอสิ่งดีๆ คนดีๆ โอกาสดีๆ ไม่ต้องระบุละเอียดมาก แค่ความรู้สึกดีในใจคือแม่เหล็กดึงดูด 3. ฝึกจิตให้อยู่กับความรู้สึกดี1 นาที ให้หลับตาแล้วนึกถึงช่วงเวลาที่เคยดีใจ เช่นวันได้งานวันสำเร็จอะไรบางอย่าง หรือวันที่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แล้วเก็บความรู้สึกดีนั้นไว้ในอก1 นาที ความรู้สึกดีเคลื่อนพลังงานดึงดูดสิ่งดี 4. ฝึกจิตไม่ปล่อยให้ความคิดลบเข้าครอง เมื่อรู้ตัวว่ากำลังคิดลบเช่น คงไม่สำเร็จหรอก ทำไมชีวิตไม่มีอะไรดีเลย ให้บอกตัวเองทันทีว่า ความคิดนี้ฉันไม่รับ แล้วหายใจลึกๆหนึ่งครั้ง นี่คือการตัดพลังงานลบไม่ให้เข้ามาก่อจิต 5. ฝึกจิตด้วยคำยืนยันพลังบวก พูดในใจทุกเช้า3 รอบ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ ฉันดึงดูดโอกาสและความสำเร็จ ฉันพร้อมรับโชคดีที่กำลังมาหาฉัน ยิ่งพูดจิตยิ่งเชื่อจิตเชื่อดึงดูดจริง 6. ฝึกจิตด้วยความกตัญญู1 นาที นึกถึงสิ่งดีๆ3 อย่างที่มีในชีวิตเช่น คนที่รักเรา สุขภาพ โอกาสที่เคยได้รับ พูดในใจสั้นๆว่า ขอบคุณที่อยู่กับฉัน ความกตัญญูมีพลังสูงมาก ทำให้พลังงานชีวิตเปิดกว้างดึงดูดสิ่งดีหลายเท่า 7. ปิดท้ายด้วยพลังเมตตา ส่งความปรารถนาดีออกไปในใจว่า ขอให้ฉันและทุกคนมีความสุขปลอดภัยและสมหวัง ใจที่เมตตาใจที่สะอาด ใจสะอาดดึงดูดสิ่งดีเร็วขึ้น ทำทุกวันแค่50 นาทีชีวิตจะเปลี่ยนเบาๆแต่ชัดเจน จิตจะสงบ โชคดีเข้าหาบ่อยขึ้น เจอคนดีและโอกาสดี ความคิดลบลดลง ใจมั่นคงกว่าเดิม พลังงานชีวิตสูงขึ้น คำอธิษฐานก่อนนอนดึงดูดพลังดี ขอให้ใจของฉันสงบลง ขอให้ความเหนื่อยล้าทั้งวันสลายไป ขอให้ความคิดที่หนักแน่นหรือกังวล หลุดออกจากใจฉันทั้งหมด คืนนี้ ฉันขอเปิดประตูให้พลังงานที่ดี พลังแห่งความโชคดี ความสำเร็จ และความสุข ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ขอให้ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ฉัน โดยไม่ต้องดิ้นรนหรือบังคับ ขอให้เทวดาครูบาอาจารย์พลังบุญที่ฉันเคยทำ คุ้มครองฉันตลอดคืน ให้ฉันนอนหลับอย่างปลอดภัย และตื่นขึ้นพร้อมพลังใหม่ ขอให้วันพรุ่งนี้นำพาสิ่งดีๆเข้ามา นำคนใจดีเข้ามา นำโอกาสที่ฉันเฝ้ารอเข้ามา ขอให้ชีวิตฉันเปิดรับโชคลาภ ความสมหวัง ความสำเร็จ และข่าวดีที่กำลังเดินทางมาหาฉัน คืนนี้ฉันปล่อยวางทุกอย่าง ให้จิตเบาสบาย และขอให้สิ่งดีทั้งหมด เข้ามาแทนที่ความกังวล ขอให้ฉันนอนหลับอย่างเป็นสุข และขอให้ปาฏิหาริย์เล็กๆ เกิดขึ้นในชีวิตฉันในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิด สาธุ คำอธิษฐานก่อนนอน พลังบุญพลังเมตตา ขอให้แสงบุญที่ฉันเคยทำมา ทั้งบุญด้วยใจดี บุญด้วยคำพูดดี บุญด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น และบุญที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ รวมตัวกันเป็นพลังสว่าง ห่อหุ้มใจฉันในคืนนี้ ขอให้พลังบุญคุ้มครองฉัน ให้รอดพ้นจากความคิดลบ ความกลัว ความกังวล และเหตุร้ายทั้งหลาย ขอให้เมตตาที่ฉันเคยให้กับคนอื่น กลับคืนมาสู่ฉันเป็นเท่าทวีคูณ เป็นแสงอ่อนๆ ที่ทำให้หัวใจฉันอบอุ่น เบาสบาย และปลอดภัย คืนนี้ฉันขอส่งเมตตาให้ทุกชีวิต ทั้งคนที่รักฉัน คนที่ฉันรัก และแม้แต่คนที่เคยทำให้ฉันเจ็บใจ ขอให้ทุกคนเป็นสุข ปลอดภัย หลุดพ้นจากทุกข์ และมีแสงบุญนำทางชีวิตของเขา ขอให้เมตตาที่ฉันส่งออกไป ย้อนกลับมาเป็นพลังดี เป็นโชคดี เป็นความสำเร็จ และเป็นโอกาสใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้บุญเก่าบุญใหม่รวมกัน กลายเป็นพลังที่ผลักดันชีวิตฉัน ให้เบิกบาน ก้าวหน้า และพบเจอสิ่งงดงาม คืนนี้ฉันวางใจไว้ในบุญ และหลับไหลในความเมตตา ขอให้แสงบุญนี้นำข่าวดี นำคนดี และนำสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย สาธุ